ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณ
นังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชา
มิ ปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสายุคาริอาถาปุริสาบุค
ลาเอสะภะคะวะ
โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตากินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสะ
ติ
เต
สหัส
สมปิเนเมตสาพุทันตังกลิเมกลังอุทิตโกลัสเสนมาลังธรรม ที่ธรรมวิธินาชิตวามุนินโตตันเตสสาภวันตุชยมังคลานิวราติเรกมวิโยติสาปลันติงโกลัมปนาลวกัม
กัมมตตยากังกันเตสุ
ตันตวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิลาจิลิงคสวลังอธิมาตภูตังคาวากิจากวัสเนวสุธารุนันตังเมตตาภุเสกวิธินาชิตวามุนินโต
ตัน
เตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิหุกิตคากมติ
อัต
สุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมัง ตังอินทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโตตันเต
ยสา
ภวันตุเตชยมังคลานิหิตวานากาตุมุทลังยีวากาปินิยาจิน
จาย
ตุขวจนังกายกายมัจเจนะ
สันเตนะ
โสมวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภ
วัตุเต
ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวา
ตาปิโลปิตมนัง
อธิอันทโพตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุ
เต
ชยมังคลานิโตปนันตพุทธคังวิพุตังมหิติงพุท
เตนะ
เตระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอินโทป
ปเตสวิติ
นาคิตวามุนินโตตันเตชะสาภ
วัตุเต
ชยมังคลานิอุคาหติติพุทธเกนะสุทัตหาทังความมังวิ
โสติจุติเมติป
กาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาคิตวามุนินโตตัน
เต
ชสาภวันตุเตชยมังคลานิเหตาปิพุทธชยมังคลาต กายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานะเนกวิ
วิตานิจุปั
ปัทวานิโมขังสุขังอธิกมยนะโลสปัญโย
การุณิ
โกนาโทหิตายาสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพ
ปาปะ
โตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะ
โหตุเตชยมัง
กลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันติวัตโนเอวังตวัง
วิจโย
โหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอ
ภิเสเกสัพพพุท
ธานังอาคาปันโตปโมทันติสุนาคาตังสุมังคลสุปภาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหตยสุยิ
ตัง
กัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจาก
กัมมัง
ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปริติเต ปทาคินาปทาคินานิกัตตวาลลพันทันเท
ปาตาคิเน
นยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะโกอุชุ
จะสุโจ
โจสุโตจาสมุทุอนัติมานิสัตุสโกจะสุ
ปโร
จาปกิโตละสันละมุกโวติสันยินทริโยจนิปโกจาป
กาโปกุเรสุอนัน
นุกินโทนะจะโพธังสมาจเลกินจิเยนะวินโยปะเรอุป
วัตยง
สุกิโนวาเหมิโนโหนตุสพเพ สัตตาภวันตุสุกิตาเยเกจิปานาภูตติตถาวาทาวานาวาอนั
วเสส
ติคาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลสกาอนุก
ตุรา
ทิทาวาเยจาทิทาเยจตุเลวสันติอวิทุเลภูต
วาสัมภเวสีวา
สัพเพสัตตาภวันตุสุกิตาทานปโลปลังนิภูเปตนาติมันเยกกต
ตินัง
กินจิพยาโลสนาปฏิกสัญญามัญญา
มัญญา
จตุกมิเสยมาตายถานิยังพุทธังอายุสาเอก
โปตมนุ
ละเกเอวันปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัส
มิ
มานะสัมภาวเยอปริมาณังพุทธังอโทจริยันจั
สัมปะ
ทังอเวรังอสปาทังทิทันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวัต
ตัสวิ
กัสเมนโตเอตังสติงอติเทยพัมมเมตังวิ
หารังอิตนาอุเตเต
จานุปคัมมสีรวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนย
เทตัง
นหิชาตุขปสยังปุระเลติ
เทอัปปมโน
พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวัน
ตานิ
สิริงสปะ
นิอหิเวจิกาสตปติ
อุณนานาภิสรโพโมสิตากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิ
โสหัง
นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ชยสนากตา
พุท
ตาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิลิงสุนลาสปตันหังกลาทโยพุทธาอาทวีสตินายกาสเพปฏิทิ
ตาไม
มิหังมาตะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธ
ธัมโม
ทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสาภคุณากโลหัตเยเมอนุ
รุตโตสารีปุตโต
จะทากิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงสุกันลาโนจวามะเกทากิเนสวัน
เนไมหัง
อาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสันโตปิติภาคัสมิง
สุริโย
โตวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกโวกุมารกัส
สโปเตโรไม
อิสิกิตวาทโกโสไมหังปะทะเนนินจังปฏิสาติคุณากโลปุโนอัง
คุลิมาโลจะอุปา
ลีนันตสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะเสสาสีติมหา เทราจิตวาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราจิตวัน
โต
จินโนลสาจลันตาจินเตเชนะอังกมังเยสุสัญญิตารัตนังปุระโตอาสิตเนเมตสุตตะกังทจาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง โมลปริตัญจาอานานายิยสุตตะกังอากาเสสสนังอาสิเสสาวะ
การสันติตาชินานา
อาวลสังโยตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาติ
สัญ
จาตาภาหิรัสันตุปัทวาอเสสาวินังยันตุอนันตชินเตชะสาสโตเมสกิเทนะสทาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจ
ลมัต
ธรรมิวิหารันทังมหิทะเลสทาปาเลน
ตุมัง
สเปเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุพุท
โตสุ
ละโกจินานุภาเวนะจินตุปัทวธรรมานุภาเวนะจินตาลิสังโฆ
สังฆานุภาเวนะ
จินตันตลายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจลามิชินปัญจเลติ
บุรพารัสมิง
พระพุทธกุณังบุรพารัสมิงปะธัมเมตังบุรพา
รัสมิง
ปะสังฆานังทุกขโลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพ
โรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังภวันตุเต รักกันตุสุรักกันตุอคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอคเนรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกข
โลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพกอเสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพ นังสัพพลาพังภวันตุ
เต
ลากันตุสุรากันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตัง
ทักษิณรัสมิง
พระสังฆานังทุกข
โรคปยัง
วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังภวันตุ
เต
ลากันตุสุรากันตุอรดีรัสมิงพระพุทธคุณังอรดี
รัสมิงพระธรรมเม
ตังอรดีรัสมิงปะสังฆานังทุกขโลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพ
ราปัง
ภวันตุเต รากันตุสุรากันตุ
ปัจฉิมรัสมิงพระพุทธคุณัง
ปัจฉิมรัสมิงพระธัมเมตังปัจฉิมรัสมิง
พระสังฆานังทุกข
โลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพ
พเคราะห์
เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุ
เต
รากันตุสุรากันตุพยัพรัสมิงพระพุทธคุณัง รัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกปยัง
วิวันใจเยสัพพทุกข์
สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวัน
ใจเย
สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเตรากันตุสุรากันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิง
พระสังฆานังทุกข
โลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพ
เคราะห์
เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเตรากันตุสุรากันตุอีสานรัส
มิง
พระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสาน
รัสมิง
พระสังฆานังทุกขโลกปยังวิวัน
ใจเยสัพพทุกข์สัพพโศ
กสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันใจเยสัพพ
ทา
นังสัพพลาภังภวันตุเตรากันตุสุรากันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกข
โลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพ
ภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจังไร วิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเตรากันตุสุรากันตุ
ปฐวีรัสมิง
พระพุทธคุณังปฐวีรัสมิงพระธรรมเมตังปฐวีรัสมิงพระสัง
ฆานังทุกขโรคปยัง
วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัง
ไร
วิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุ
เต
รากันตุสุรากันตุ
อิมัสมิง
มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตาลาสเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธาจารปริเจเตลากันตุสุลากันตุอิมัสมิงมงคล
จักร
วาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่ว
อนัตตา จะเส
เสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุมมาจารปริเจเต ลากันตุสุลากันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ
จงมา
เป็นกำแพงแก้วทั้งเกศชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตาลา
จะเส
มานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิ
สั
กะ ปเตกาพุทธาจารปริเกเต ลากันตุสุลากันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปด
ทิศประสิทธิจง
มาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตาลาสเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิ
สัง
ฆาจารปริเกเต ลากันตุสุลากันตุ
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัส
สตัม
มาขันธานุภาเวนะปิณฑกัตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตภยา
สั
พเพเตอันตรายาสัพเพเตอวัตวาสัพเพเตภุนิมิตาสัพเพเต
อวมังคลาวินา
สันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทาทุกโรคปยาเวรา
โสกา
สันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิตนังลา
ปังโสติปะยัง
สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโพธิจยสวาสต
วัส
สจายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ปมังกลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังกลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสตาสุติภวัน
ตุเตภวตุสัพ
พมังกลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภาวันตุเตนะคัตยกภูตานังปะปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัตตเวนะกัตยกภูตานังปะปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนะกัตยกภูตานังปะปะกหา
นิวาร
รณาปริตัสสานุภาเว
นะอันต
ตวาเตสังอุปัตตเว
สวดให้เบิดแล้ว ไม่ออกเลย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพไร
เสริมบารมีสวดให้เบิดแล้วสะดอก
เขาน้อยเขาอยากขออาจารย์
คอต่อสัตว์